สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมารีวิวห้องพักนะคะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมห้องพักค่ะ ห้องพักที่ประเทศเดนมาร์ก อีกข้ามน้ำข้ามทะเลมาอีกเกาะหนึ่งจ้ะพี่น้อง ประเทศเดนมาร์กก็จะอยู่เป็นเกาะๆ นะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มาหาญาติพี่น้องแหละจ้ะ เพราะว่าพี่น้องฝั่งสามีนี่ สิเหลืออยู่น้องชายหนึ่งคน น้องสาวหนึ่งคน สามีของมาดามสิ ลาวเป็นคนที่หนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นลูกกกเนาะ แล้วก็มีน้องอยู่สองคน น้องชายหนึ่ง น้องสาวหนึ่งซี้นะจ้ะพี่น้อง โดนๆ สิมาพ้อกันจ้ะ เจอกันครั้งสุดท้ายก็ตอนคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็มาเจอกันอีกจ้ะพี่น้องจ้า มาเจอกันอีกจ้ะ มาฮอดก็บ่ได้เว้าหยังกันดอก ก็เว้าแต่เรื่องพ่อกับแม่จ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ กินกับข้าวกับน้ำ กินอันนั้นอันนี้ก็บอกว่า เออ กับข้าวอันนี้แม่เฮ็ดแซ่บ กินกาแฟไปก็กินกาแฟอยู่ไสอยู่ไส แม้กระทั่งโรงแรมห้าดาว กาแฟเขาก็สู้กาแฟแม่บ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าจั่งว่าแหละเนาะ พ่อแม่ก็ได้ล้มหายตายจากไป ก็โดนๆ มาพ้อกันพี่น้องก็สิเว้าแต่อันเรื่องพ่อกับแม่นะจ๊ะเนาะ คือสรรเสริญสรรพคุณ สรรเสริญอันคุณของพ่อของแม่นี่จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ ฟังแล้วก็น้ำตาสิไหลจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามาดามเองก็มีความผูกพันกับพ่อกับแม่เพิ่นหลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามาดามกับแม่ย่านี่ถืกกันสนิทกันจ้ะพี่น้องจ้า แม่ย่าเพิ่นก็ฮักมาดามเนาะ เพิ่นก็ฮักมาดาม ฮักกว่าลูก รักกว่าลูกในไส้พี่น้อง มื้อนี้ก็น้องสาวเพิ่นก็ทักว่า มื้อนี้อันพี่สะใภ้หน้าผอม คือแม่ย่าแท้ ว่าซั่นดอก เพิ่นว่า ว่ามาดามเนี่ยคือแม่ย่า เพิ่นว่าเนาะ ข้อยก็ตื่นก็ตกใจแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามาดามคือแม่เพิ่นว่าซั่นนะ นั่นแหละ มาดามก็เนี่ยล่ะ มารีวิวในห้องเพิ่นก็มีเครื่องต้มกาแฟ แล้วกาแฟเพิ่นก็ให้ มีกาแฟ มีน้ำชาเนี่ยนะ เพิ่นก็ให้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำนี่บ่มีให้จ้ะพี่น้อง บ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาเนี่ยสิเน้นน้ำ สิให้น้ำหลายจ้ะ อยู่นี่เพิ่นบ่มีน้ำเด้อ เพราะว่าประเทศเดนมาร์กเพิ่นกินน้ำก๊อกจ้ะพี่น้อง อยู่ก๊อกใดก๊อกใดก็กินได้ แต่ว่าข้อยนี่สิรับบ่ได้เด้อพี่น้อง ถ้าว่าเป็นก๊อกในครัวอิหยังนี่ข้อยสิกินได้อยู่ แต่ว่าก๊อกในห้องน้ำข้อยกินบ่ลงแหม ข้อยก็ไล่ขายผัวไปซื้อน้ำมา เพิ่นก็ซื้อมาให้สองขวด ขวดใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ มาดามเองก็คุ้นเคยอยู่กับพ่อปู่แม่ย่ามากะ 30 กว่าปีเนาะ คุ้นเคยกัน จั่งมาดามกับแม่ย่านี่ถืกกันจ้ะพี่น้อง แม่ย่านี่ไปเที่ยวเมืองไทย ไปเยี่ยมพ่อแม่มาดามนี่ เพิ่นไปประมาณเจ็ดเทื่อจ้ะพี่น้อง ไปเจ็ดครั้งนะคะ ไปจนคุ้นเคยกันนะจ้ะพี่น้อง ปู่กับย่าก็บ่ถือโตจ้ะ ไม่ถือตัวนะคะ สิละจ้ะ อันนี้โดนๆ พี่น้องมาพ้อกันก็เว้าแต่เรื่องพ่อกับแม่เนาะจ้ะเนาะ พบปะสังสรรค์เฉพาะภายในครอบครัวนะคะ เป็นอาหารของมื้อแรกที่ได้พ้อกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็น้องชายกับน้องสะใภ้เป็นเจ้ามือ เป็นคนจ่ายเนาะจ้ะเนาะ เป็นคนจ่ายจ้ะพี่น้อง อยู่ต่างประเทศ ยามออกไปกินข้าวกินน้ำจั่งซี้ ถ้าเกิดว่า ถึงจะเป็นพี่เป็นน้องคลานตามกันออกมา แต่ยามไปอยู่ไปกินกะซอยกันจ่ายเด้อพี่น้อง น้องก็จะไม่ปล่อยให้พี่จ่ายคนเดียว พี่ก็จะไม่ปล่อยให้น้องจ่ายคนเดียวนะคะ คือต้องซอยกันจ้ะพี่น้อง อยู่ทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ ช่วยกันกินช่วยกันจ่ายนะคะ ไม่มีใครล้มใครนะคะ อเมริกันแชร์ค่ะ อันนี้คือเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ บ่คือบางประเทศ คันเฮาไปจั่งซี้กะ จักเฮามีบ่มีก็ลุมแหบเฮาอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าอยู่ทางนี้สิเป็นพี่น้องคลานตามกันออกมากะ ช่วยกันกินช่วยกันจ่ายนะคะ ทางนี้ อันนี้คือเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเพิ่นไปเลยจ้ะพี่น้อง จะไม่มี การเบียดเบียนกันเนาะ ยืมก็คือยืม ให้ก็คือให้จ้ะพี่น้องจ้า ทางนี้จะไม่มีขอ จะไม่มีอะไรนะ แม้กระทั่งพ่อแม่ลูกเหมือนกัน ยืมก็คือยืมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้อากาศดี พากันออกมาย่าง กินข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง กินข้าวเสร็จก็พากันออกมาย่างเบิ่งในเมืองจ้ะ เมืองน้อยๆ แต่ว่าก็เป็นตาอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งราคาบ้านก็คือสิแพงลิ่วเลยล่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดกับทะเลเนาะ อยู่ติดกับทะเลก็บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศดี พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ